ไปไหนหมดแล้วอะ สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรี เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมเมืองต่างๆ หรือว่าไปหาอะไรกิน ทุกคนก็รอติดตามด้วยนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
บาย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดแหลมเสด็จนะคะ ทุกคนเห็นไหม ดู สวยมากเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ นี่ใหญ่เหมือนกันเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะมีป่าชายเลนด้วย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันนะ ดูสิ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในพิพิธภัณฑ์อ่าวคุ้งกระเบนแล้วนะคะ ทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูว่าในนี้มีอะไรบ้างก็นี่ เห็นไหมก็จะมีปลาเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่ามีปลาอะไรบ้างสวยมากๆเลย เราไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ ทุกคนนี่ด้านข้างหลังเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นซื้ออาหารนะคะ เลี้ยงปลานะคะสาม สามป่องร้อยนะทุกคนตรงนี้เลยนี่เราก็ซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเอาไปให้สัตว์กันตรงนู้นน้องปลานั่นเอง จะพาทุกคนไปดูนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานนะนี่เราก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปตรงนู้นนะคะ นู่นที่ให้อาหารอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นและตรงนี้นะคะทุกคนนี่คือแผนผังการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังนี่เขาก็จะโชว์เลยว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้าง ก็คือแผนผังของข้างหลังนะคะ ทุกคนดูสิ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เราจะไปให้อาหารสัตว์กัน โอเค ไป นี่นะคะมันก็จะเป็นกระชังกระชังอย่างนี้เลยนี่หลายอันมากตรงนู้นตรงนี้เต็มไปหมดเลยฝั่งนู้นด้วย
นี่ปลาฉลามหูดำนะ
ใช่นี่ปลาฉลามหูดำ
อ่ะเอาคีบคีบให้หนึ่งตัวสองตัวก็ได้อ่ะ อ่ะน้องแตงคีบหันมาทางนี้ครับ แตงหันมาทางนี้ครับ
โยน มันกินไหมอ่ะ
อ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงตัวเล็กๆทุกคนเห็นไหม
อ่ะไม่ต้องระวัง อ่ะโอเคพอก่อนมีหลายกระชัง
เอื้อ โอเคเดินต่อเดินต่อนะคะ
อันนี้ล่ะ อันนี้ปลากระลังเหลืองจุดฟ้า
มีปลาหลายชนิดมาก
อ่ะอีกสองตัวอีกอ่ะให้ปลาสองตัวเร็ว
อันนี้เป็นปลากระลังเหลืองจุดฟ้านะคะ ดูสิทุกคนเห็นไหม
นกเอากี่ตัวดี
เอาสามตัว
ตัว
เอาบอกให้กินอิ่มๆนะ
เอื้อ ดูสิอุ้ยนี่ไงมันมันลุมกันเต็มเลย
เออตัวนี้ตกลงใส่โอ้นั่นน่ะตัวใหญ่ด้วย
นี่
อีกตัวหนึ่งครับ
ถ้าที่คีบหล่น
ไม่เป็นไร
โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่ไม่เอาไม่เอา
อย่าให้มันหล่นนะดิพี่
อย่าให้หล่นนะ อ่ะ มันยากหรือเปล่าหรือว่าไง อ่ะ อีกตัว เอาดูผลงานดูผลงานก่อน ดูผลงานหู
นี่ไงทุกคนมันมาลุมกันเต็มเลย
โอ
วิกัดด้วย
้ โอ้โห บ๊ายบาย กินให้อิ่มนะ แล้วอันเนี้ย อันเนี้ยอะไร
ปลากระพงแดง
ปลากระพงแดงไหนดูซิว่าตัว
แดงอ่ะอ่ะ ให้ให้ทุกตัวเลยนะให้ทุกตัวมากินเลยนะตัวเล็ก
เฮ้ยทำไมอันนี้ดูตัวเล็กจัง
มีเต่าด้วยตรงนั้นนะ
ไหนเราไปให้เต่าบ้างดีกว่า
อ่ะ อันนี้ได้ให้สองตัวพอ เพราะตัวเล็กกินไม่เยอะ อ่ะ
ไหน
เอาเอาอันที่
อุ้ยมีตัวใหญ่มีตัวใหญ่
อุ้ยตัวเริ่มเลย
อู้ ตัวใหญ่มาก
ว้าย
อ่ะ
อีกตัวนึง
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
สองตัวเลย
อ่ะ
ปลากระลังปลากระลัง ดอกแดง
อ่า ปลากระลังดอกแดง อ่ะ
ปลากระลังดอกแดง
ติด
ฮึบ
ลงที่ว่างๆอะครับ
ไหน อุ้ยอันนี้เป็นตัวเล็ก
อ่ะสองตัวพอ
สองตัวพอ ดูสิตัวเล็กพอ
ไหนมันมีเต่าด้วยนะ
สิข้างนี้มั่ง
ระวังนะตรงนี้อีกเพียบเลยนะ
มีนะ
เออมันมีมันมีเต่าด้วยนะ
อย่างละตัวอย่างละตัวไป
อ่ะ อ่ะ อันนี้บ้าง อันนี้อะไร
อุ้ย
อันนี้ไม่มี
อุ้ยอันนี้
ปลากระพงขาว
อันนี้อันใหญ่ อ่ะ โอ้โห
อู
นี่ปลากระพงขาว
้
เอาพอโยน โยนดีๆนะ
ไปเหรอ
อ่ะ เนาะ
มันจะมากินไหม
ยัง
อุ้ยนี่เร็วมาก
โอ้ เร็วมาก
อีกที่ อีกที่อีกที่
เร็วมาก
มันมีบางตัวที่มีฉลาม
อ่ะ
อุ้ยฮึบ
ไหนอะ
มา มาดู
อุ้
โอ้
ย
ย
นี่ถ้าน้องแตงหล่นไปนี่คือเก็บไม่ทันเลยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่มี อันนี้
ไม่มีหรอ
เฮ้ยนี่มันหอยลูก
มีสิ
อันนั้นมันหอยนางรม
หอยไม่ต้องให้ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะนู่น
นั่นไง
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ฮะ
นี่ไง อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ยัง
อันนี้เป็นหอยนะคะทุกคนนี่เขาก็จะแขวนไว้อย่างนี้เลย เรามาดูอันนี้กันดีกว่า อุ้ยสะดุ้ง
ปลาฉลาม
อันนี้อะไรปลาฉลามเสือขาว อันนี้อะไรเหรอปลาอะไร
ก็บ่อเดียวกับบ่อนี้แหละ
อุ้ยอันนั้นตัวใหญ่จัง
ก็บอกว่าบ่อเดียวกันมาตรงนี้
กินไหม
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่โยนไปใกล้ๆมันสิโยนไปใกล้มันทุกคนเห็นตัวใหญ่ๆไหมอุ้ย้
โอ อ่ะอ่ะอีกที่อีกที่ ป่วยเปล่าป่วยเปล่า
มันกินไหม อุ้ยมันมันไม่กินหรอ
เห็นมองไม่เห็นป่วย
มันตาบอด
หรอ
ตาบอด
เอาเร็วให้อีกงั้นไม่ให้เองนะ
น้อยหนูให้เอง
อ่ะให้เอง อ่ะ อ่ะ เอาดูสิครับพอให้แล้วก็ดูผลงานตัวเองสิ
ง่ำ อุ๊ยอันนี้
ใกล้เกิน
อันนี้
ปล่อยให้มันเคี้ยวก่อนแล้ว
นี่ไง
อย่างนั้นแตง
มันไปกินแล้ว
ตัวนี้มันอิ่มแล้วมันเลยไม่กิน
มามา
ฝั่งนี้มี
อ่ะมองมองมองสิ
อุ๊ยนี่ตัวใหญ่มาก
อ่ะตัวใหญ่มากเวลาให้แล้วมองสิครับ
นี่ อันนี้ด้วย ตรงนี้เป็นป้ายอ่าวคุ้งกระเบนนะคะสวยมากๆเลย นี่รอบๆก็จะเป็นอ่าวคุ้งกระเบน สวยมาก แล้วก็จะไปให้อาหาร ปลากันต่อ อันนี้คือปลาอะไรคะ
อ๋อไม่มีป้ายค่ะ
อ้าว
มันน่าจะสารพัดปลาอันนี้เห็นนะเมื่อกี้ดูเห็นปลากระทงนี่มันปากแหลมๆอ่ะ
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเห็นไหม
อุ้ยโยนใกล้เอาใหม่อีกทีนะ
นี่มีนะตัวเล็กๆนี่
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช
นี่ก็ตัว่เล็กๆเต็มเลย
เอาไกลๆเลยเอา
โอ้ย
ไม่ไกลเลย
แรงลมไง เนี่ยปลา
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะ
ปึ๊บอุ้ยนี่มีการรอ
เมื่อกี้แบบว่าใหญ่กว่านี้แล้วก็ตวัดแบบเร็วมาก
เร็วใช่ไหม
ใช่อ่ะให้น้องดู
เขาห่วงอาหารไง อู
นั่นแบบนี้แหละ
้ แตงเก่งจังเลย
อ่ะแก่งเอาอีกทีพี่เตยจ้องคอยจ้องปลานะว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนรอให้มันเคี้ยวก่อนรอให้มันเคี้ยวแป๊บนึง
โอเคโอเค
ประมาณ
อ่ะ
อีกหนึ่งนาที
อ่ะ
โอ้หนึ่งนาทีเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวพึ่งนะคิดดีๆ
อ่ะพร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาดีๆนะ
เอาโยนเอาโยนไปตรงนั้นนะตรงนั้น
นั่นโอ้
อุ้ยนั่นไงอุ้ยร้อน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชุมชนขนมแปลกนะทุกคนที่นี่มีแต่ขนมชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะทุกคนตามมา ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พักใจโฮมสเตย์นะคะเป็นโฮมสเตย์ที่ติดกับป่าชายเลนนี่ทุกคนดู ฝั่งข้างหลังตรงนี้ก็คือป่าชายเลนนะคะทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเราจะพาทุกคนไป ท่องแพเปียกกันนะทุกคนเราจะไปดูกันว่าท่องแพเปียกจะเป็นยังไงแล้วจะเปียกแค่ไหนนะคะ ไปดูกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปล่องแพเปียกกันแล้ว ตอนนี้แพกำลังจะออกตัวใช่ไหมน้องแตง ใช่ไหม ใช่ไหม
นี่ครับนี่ครับนี่เหยี่ยวบินไปแล้ว อันเล็กนิดเดียวเองเหยี่ยวบินแล้วบินไปแล้วโอ้ยสตาร์สตาร์ อาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป หัวใจ
ทุกคนคะ ตอนนี้เห็นข้างหลังไหม นี่คือศาลหลักเมืองจันทบุรีนะคะทุกคน นี่ เห็นไหม ส่วนข้างๆเรานะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นศาลพระเจ้าตากสินมหาราชตรงนู้น เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าสองที่นี้จะเป็นยังไงบ้าง เราจะถ่ายอินเสิร์ตให้ทุกคนดูด้วย
ดอกเทียนสองเล่มน้องสแกนได้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านของฝากจันทบุรีนะคะ นี่เราไปซื้อของมาเยอะมากเลยนะคะทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวหรือไปกินข้าวที่ไหน บ๊ายบายค่ะ